สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านทุกๆบ้านทุกๆช่องเลยนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะการต่อนกเขาที่ปลอดภัยและเซฟนกต่อที่สุดนะครับผม ก็คือการต่อนกทางค่ายนี้นะครับผมจะเป็นการต่อนก ที่ ไม่ได้นั่งห่าง หลายสิบเมตรนะครับผมก็ระยะห่างนี่ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ นั่งใกล้ๆนะครับผมนั่งเฝ้าใกล้ๆนะครับ เราจะนั่งเฝ้าดูอาการนกต่อนกป่านะครับผม แล้วก็ หลังจากนั้นแล้วก็ พอ ถ้ามีนกป่าไล่มาใกล้ๆหรือว่าใกล้เคียงเนี่ย เราถึงจะถอยห่างไปหาที่หลบนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้น พวกนกกระปูดหรือเหยี่ยวหรืออะไรต่างๆ ที่มัน จะมาทำร้ายนกต่อเรานะฮะ เราจะป้องกันไม่ทันนะครับวิ่งไม่ทันนะ วิ่งไม่ทันวิ่งไล่ไม่ทันนะครับผมก็ทำให้เสียนกต่อตัวรักครับ ซึ่งค่ายนี้ก็เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับผมที่เผลอเลอ เมื่อปีช่วงปีสองห้าสี่เก้านะครับก็ อันนั้นนั่งห่างแล้วก็ เผลอเข้าไปรับโทรศัพท์ในบ้านแล้วก็ทำให้เสียนกต่อตัวรักไปนะครับผมก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับผมที่เคย ที่เคย ต่อนกแล้วนกต่อตายนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยแล้วครับพะเนียดใบนี้ก็ไม่เคยตายสักตัวนะครับผมนกกระปุดนกอะไร ถ้าเราเห็นปุ๊บเราสามารถไล่ทันเราแก้ปัญหาได้ทัน ถ้าเรานั่งเฝ้าไกลๆไม่ว่าจะเป็นนกดินหรือว่านกพะเนียดก็ตามส่วนมากจะระยะ อย่างเช่นตั้งฝั่งตรงข้ามถนนกันนะครับผมคนละฝั่งกัน ถ้านกป่าไล่มาเราถึงเราถึงหลบฮะหลบหรือถอยห่างไปให้นก ปล่อยให้นกป่านกต่อสู้กันนะครับผมนี่ครับ เรามารับฟังรับชมกันเลยครับผม ก็นี่ก็เตรียมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับผมเตรียมพยัคฆ์คำพันธ์เตรียมเตรียมแข่งงานวันที่ยี่สิบห้านะครับผม ก็เป็นการซ้อมนะครับผม ซ้อมให้ลูกน้องเอาไปเล่นนะครับ เสียงยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับผมต้องเดี๋ยวทำยาบำรุงแล้วยังไม่ได้ตากนะได้ตากแล้วยังไม่แห้งนะฮะ เพราะว่าผสมมาตลอดไม่ให้ไม่ได้ออกนะไม่ได้ออกเทสไม่ได้ออกต่อเลยนะฮะ ก็ทางเสือค่ายเสือทางนี้ก็จะเล่นได้ทั้งต้นไม้แล้วก็ ไฟสายไฟและภูเขานะครับผมเล่นได้หมดทุกอย่างจากประสบการณ์คือมีความชำนาญทางด้านพะเนียดเสือการวางทุกอย่างนะฮะ ครับผมนี่กับพยัคฆ์คำพันธ์นะครับผม ลองตัวเดียวเลย ไม่ต้องนั่งไกลมากนะครับผมการการต่อนกก็คือ ไม่ต้องไปนั่งไกลกลัวนกป่าไม่มาแล้วครับผมถ้าต่อภูเขาใหญ่ๆจริงๆก็หา พุ่มแอบๆใกล้ๆนะ ต่อในเมืองยิ่งในเมืองยิ่งสบายเลยครับผมหมู่บ้านอะไรเงี้ยนกนกมันเชื่องนะฮะไม่ต้องนั่งไกลนะผมไม่ต้องกลัวนกป่าไม่เข้านะผม เราต้องห่วง ห่วงชีวิตของนกต่อเราไว้อันดับแรกนะครับผมก่อนที่เราจะห่วงเชลยเพราะว่าการที่เราจะฝึกนกสักตัวหนึ่งให้มันเก่งให้เป็นนกต่อที่ดีที่หมานมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเราต้องรักษาชีวิตนกต่อเราให้มากที่สุดนะครับ เชลยนี่เราจะเอาตอนไหนก็ได้ต่อเอาตอนไหนก็ได้นะครับผม ไม่ได้เล่ไม่ได้ด้วยเล่ก็ได้ด้วยกลนะฮะ แต่ชีวิตนกต่อเก่งๆมันๆไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับผม ยิงกับพยัคฆ์คำพันธ์ด้วยแล้วกับน้องๆเข้ามายืมยืมไปต่อคือ ก็ไม่ได้ให้ยืมนะครับผมเพราะว่าการที่เขามายืมของเราเนี่ยคือ เขาอาจจะ พยายามดูแลและรักษาให้ดีที่สุดแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้รักและห่วงเท่ากับตัวเราเจ้าของนกจริงๆนะครับผมว่า ว่าเราดูแลเรารักขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ ถึงมันผิดผิดพลาดมาก็ มันไม่สามารถที่จะทดแทน กันด้วยเงินได้นะครับผมเพราะเพราะว่าค่าตัวพยัคฆ์คำพันธ์ค่าตัวสูงมากนะ ก็ถ้าเปรียบก็คือหกหลักแล้วฮะตอนนี้ราคาพยัคฆ์คำพันธ์หกหลัก หกหลักก็ไม่ไม่ปล่อยนะครับผมไม่ได้ปล่อย แสน สองแสนสามแสนก็ไม่ได้ปล่อยนะครับผมเพราะว่ามันมันสร้างมูลค่าได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรอยู่กันจนตายด้วยกันนะฮะ รักมากด้วย นี่ครับ ขันโยนหานกป่านะผมตอนนี้ ก็มีนกป่า มาร้องใกล้ๆตอนแรกอยู่สองตัวนะฮะ ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ นะตอนนี้ก็ขันโยนไปหลิวตันนะฮะ ไม่มีกุ๊กนะฮะ ไม่ได้ออกคารมโชว์เลยครับผม ก็เมื่อต่อก่อนจะถ่ายคลิปก็ มีนกกระปูดเข้านะฮะถึงตัวแล้วครับผม ถึงตัวแต่มันเหยียบตรงฝั่งคอนวางนะฮะ ก็เราที่เราอยู่ใกล้ๆเราเลยไล่ทันนะฮะ ก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้น ใจหายแวบเลยครับ นี่แหละครับการการเซฟนกต่อครับความปลอดภัยของการต่อนกคนต่อนกก็นี่คือการ การต่อนกที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผม เราสามารถไล่ทันนะครับผม นกต่อก็ไม่เป็นอันตรายด้วย ครับนกพยัคฆ์คำพันธ์ก็ ขันโยนหานกป่านะครับตอนตอนนี้ ก็ซ้อมเตรียมออกลงสนามแข่งวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม ก็ช่วงนี้ถ้าลมหนาวแบบนี้คือ เอ่อนกเหยี่ยวจะดุมากนะครับผมต้องอันตรายมากช่วงนี้ ลมหนาวคือพวกเหยี่ยว มันจะ ล่านกเขาโดยเฉพาะนะครับผมกัดคอนกเขากัดเอาแต่หัวนกเขาไปกินนะครับผมเพราะว่าทำไมถึงดุเพราะว่าเป็น ช่วงที่ เหยี่ยวมันออกลูกนะครับผมมันหาล่าสัตว์ เอาไปให้อาหารลูกนกเหยี่ยวนะครับกินนะครับผมมันเลย ช่วงนี้จะดุมากอันตรายมาก เพราะเหยี่ยวมันจะทำรังช่วงหน้าหนาวนะครับผม แล้วก็ความไวของเหยี่ยวอันตรายไวมากนะฮะ วิ่งไม่ทันนะครับผมวิ่งไม่ทันแน่นอนนะครับผม ส่วนนกกระปูดนี่ มันจะชอบถ้าเรานั่งไกลๆมันจะชอบเดินมาตามพื้นดินนะครับ พอใกล้ๆถึงต้นที่เราใส่ปุ๊บมันถึงจะขึ้นคือเรามาเห็นตอนที่มัน มันถึงตัวนกต่อแล้วบางทีคนที่จะวิ่งเร็วยังไงก็วิ่งไม่ทันนะครับ นกต่อที่ดีนะฮะผมก็จะคือเวลาเวลาโยน โยนจะหมุนตัวโยนไปทุกๆทิศนะครับผมให้เสียง ให้เสียงโยนของเขานะฮะกระจายไปได้ทุกทิศนะครับผมเวลานก นกเจ้าถิ่นมันได้ยินมันจะได้บินมาหาเร็วนะครับผม นี่คือหลักการการโยนของประกาศ หานกป่านกเจ้าถิ่นนะครับผม เนี่ยนั่งใกล้ๆแบบนี้ครับ นกมันก็ร้องของมันนะไม่มีนก ไม่มีนกป่าไล่มาแล้วก็ นั่งอย่างนี้แหละครับ ถ้ามีนกป่ามาเราถึงหลบนะฮะ มันก็ทำ เนี่ยมันไม่มีนกมาแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย เราก็ดูความปลอดภัยของนกนะฮะ ก็โยนขันไป นะ แล้วก็นั่งฟังมันร้องให้ฟังเพลินๆไปนะฮะ แต่นกถ้านกป่ามานี่อีกเรื่องนะฮะนกป่ามานี่ บางทีวิ่งหลบแทบไม่ทันนะครับผมลุกลี้ลุกลนหาที่หลบนะ เพราะว่าเจอบางทีเจอไปเจอตัวเก่งเข้าไปก็ ก็แต่ก็สุดท้ายแล้วคือนกดุถึงมันจะเห็นเราแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไป บินออกมันก็เข้ามาคืนนะเพราะว่ามันได้สู้กันนิดหนึ่งแล้วไง เราก็หาที่หลบให้มันเหมาะๆนะ เสียงเสียงยังแตกนะแตกๆนิดนึง ยังไม่ได้เป็นธรรมชาติตอนนี้ทำยา คลุกอาหารไว้แล้วนะครับผมก็คอยติดตามดูอีกวันสองวันนะครับผมเสียงจะไม่เหมือนอย่างนี้นะ ก็เนื่องจากนกไม่ค่อยได้บินออกกำลังกายกรงกว้างๆแล้วก็ ใช้ใช้ผสมมานานนะครับผมเอาละครับเริ่มเรียกหานกป่าแล้วครับผม เห็นนกป่าหรือเปล่าครับ เรียกแล้วเรียกแล้ว มีนกป่าไล่มาหรือเปล่า ถ้าเรียกถ้าเรียกแล้วเรียกต่อเนื่องก็คือมีนกป่ามานะครับผม เราไม่ต้องเราไม่ต้องมองหาครับ แต่ถ้าเรียกแล้วก็มาขันมาโยนอีกทีหนึ่งคือแปลว่า นกต่อเรียกเช็คว่ามีนกป่าไล่มาหรือเปล่านะครับผมเราสามารถ บางทีเราลุ้นนกเนี่ยเราไม่ต้องเราไม่ต้องมองเห็นนกเราก็ไม่ต้องมองอย่างเดียวก็ได้นะครับ ใช้เทคนิคการฟังนะครับผมการฟังว่า กิริยานกต่อเรานิสัยนกต่อเราเป็นไงถ้ามันขันโยนแปลว่ายังไม่มีนกป่ามาไล่นะฮะ แต่ถ้าขันโยนแล้วสักพักหนึ่งมีเร่งเรียกเร่งทีๆนั่นคือมันเห็นนกป่ามาใกล้ๆเราแล้ว แต่ถ้ามันขู่ปุ๊บ ขู่สู้กันอันนั้นแปลว่า นกป่าได้ร่วมต้นกันแล้วนะครับผมก็คือเทคนิคการการลุ้นนกคือโดยไม่ต้องมองนะครับผมฟังเอานะครับ ฟังกิริยาของนกต่อของเรานะฮะ มันจะง่ายนะฮะแต่คือเราต้องรู้ใจนกต่อเราด้วยนะว่านิสัยเป็นยังไงนะ ถ้าเป็นบางตัวที่มันชอบขู่รัดขู่อะไรอย่างเงี้ย เจ้าของงงเลยครับนกว่านกป่าเข้านะจริงๆไม่ใช่นะครับ มันขู่หลอกฮะขู่หลอก ครับผม ว่าไม่ยอมออก ไม่มีนกป่ามาให้ พยัคฆ์คำพันธ์ออกคารมโชว์เลยนะผม ว่า ว่าคารมยัง ไพเราะน่าฟังรื่นหูเหมือนเดิมหรือเปล่านะ โยนอย่างเดียวนะ ก็ช่วงเที่ยงๆช่วงนี้ก็ มีลมฮะลม คนต่อนกก็ไม่ค่อยจะชอบลมเท่าไหร่เพราะว่าถ้านกป่าเวลาลมแรงๆเนี่ยนกป่ามันชอบ นอนเข้านอนตามพุ่มไม้นะ มันไม่ค่อยร้องไม่ค่อยห้าวนะ ส่วนมากเขาจะออกตอนเช้าๆหกโมงเจ็ดโมง ต่อได้ถึงประมาณเก้าโมงพอสิบช่วงสิบโมงหน้าหนาวอย่างนี้ก็ลมมันจะแรงแล้วเริ่ม เขาก็จะเอานกลง ให้นกกินข้าวกินน้ำนั่งเล่นกันนะ บ่ายๆสามอีกทีถึงจะได้ขึ้นใหม่นะฮะ ถ้าไปที่ไกลๆนะ แต่ถ้าเป็นช่วง ไม่มีลมก็คือเล่นได้ทั้งวันนะครับผม นกป่านกต่อเนาะ นกเขาชวานะฮะ นกเขาชวาไล่มา โยนหามีเสียงนกป่าร้องอยู่ห่างๆนะฮะ เริ่มเร่งเสียงขึ้นนะฮะ เพื่อที่ประกาศว่าให้นกป่าไล่มาเร็วๆนะฮะ มองหานะตอนนี้พยัคฆ์คำพันธ์มองหา มีนกป่ามาหรือยังนะ ฉันร้องจนเหนื่อยแล้วนะ นกป่าบินผ่านนะ เป็นนกเขาชวาป่านะบินผ่าน เวลามัน ร้องอยู่แล้วนกป่าบินผ่านมันจะมันจะร้อง ไม่เต็มจังหวะเรียกมันนะเหมือนกับการขันสะดุดนะฮะ จริงๆมันไม่ได้ขันสะดุดนะ มัน มันมองมันหยุดร้องแล้วมันมองนะ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่รับชมและติดตามและเป็นกำลังใจนะครับผม ก็หวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆนี้ก็คงเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมครับสวัสดีครับคนรักนกเขาทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ